สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับโค้ชลูกไก่นะคะ เราตอบปัญหาคนเครือข่ายมาหลายคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาคิดอย่างไรให้รวยนะคะ คนจนกับคนรวยคิดต่างหรือว่าคิดเหมือนกัน ถ้าคิดเหมือนกันทำไมทุกคนถึงไม่รวยเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมานะคะโค้ชลูกไก่แนะนำหนังสือนะคะ หนังสือดีที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีแนวคิดนะคะ มี mindset นะคะ ถึงแนวคิดของคนรวย ทราบถึงแนวคิดของคนรวยนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะคือเล่มนี้ชื่อ Think and Grow Rich นะคะ ก็เขียนโดยนโปเลียนฮิลนะคะ หนังสือเล่มนี้เรียกว่าขายดีมากๆเลยนะคะ ก็พิมพ์มารอบนี้นะคะ ของคุณลูกไก่ก็รอบที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็ขายมาแล้วกว่า หกสิบ ล้านเล่มทั่วโลกนะคะ ในขณะนั้นประเทศอเมริกาก็ ก็ถึงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะคะ แต่ว่าก็ยังมีผู้คนนะคะที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีฐานะร่ำรวย แล้วก็มีผู้คนที่ฐานะยากจนมีความเหลื่อมล้ำกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ระหว่างคนรวยกับคนจน ก็ทำให้นโปเลียนฮิลนะคะ เกิดความคิดอยากจะรู้นะคะว่าคนจนกับคนรวยนะคะ มีวิธีการคิด แตกต่างหรือว่าเหมือนกันอย่างไร ก็ได้มีความคิดที่จะเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ นักธุรกิจมหาเศรษฐี ผู้ก่อตั้งอุตสาหกรรมเหล็กนะคะ ชื่อว่าแอนดรูว์ คาร์เนกีซึ่งเป็นมหาเศรษฐีรวยที่สุดนะคะ ในสหรัฐอเมริกาณตอนนั้นนะคะ ก็ได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์นะคะสัมภาษณ์แอนดรูว์ คาร์เนกีนะคะ ว่าท่านคิดอย่างไรทำอย่างไรนะคะ ถึงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้นะคะ เมื่อแอนดรูว์ คาร์เนกีนะคะ ได้เห็นนโปเลียนฮิลแล้วนะคะ แทนที่เขาจะตอบให้สัมภาษณ์ว่า เขาคิดอย่างไรถึงจะถึงร่ำรวยได้ ก็มีข้อเสนอนะคะแอนดรูก็เสนอให้ให้นโปเลียนฮิลนะคะ ไปสัมภาษณ์ เศรษฐีในสหรัฐอเมริกานะคะ มากกว่า ห้าร้อย คนเลยทีเดียว คาร์เนกี้นะคะ ก็ได้บอกนโปเลียนฮิลไว้ว่านะคะ ถ้าเกิดว่างานนี้คุณรับปากแล้วก็ทำมันสำเร็จ เรียกว่าผลงานของคุณก็จะอยู่คู่กับโลกนี้ไปอีกนานเท่านานเลยทีเดียวนะคะ ในขณะนั้นนะคะ เมื่อนโปเลียนฮิลได้ได้ยินข้อเสนอจากมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของอเมริกา ยื่นข้อเสนอให้นะคะ ให้ไปสัมภาษณ์เศรษฐี ซึ่งเขาจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ติดต่อประสานงานให้นโปเลียนฮิลทั้งหมดเลยนโปเลียนฮิลก็มีหน้าที่ไปสัมภาษณ์อย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะปฏิเสธ หรือว่าไม่ต้องกลัวว่าเขาจะถามว่าคุณเป็นใครมาจากไหน ในเมื่อเศรษฐีอันดับหนึ่งนะคะของอเมริกาได้ยื่นข้อเสนอแบบนั้นแล้วนโปเลียนฮิลก็ใช้เวลาตัดสินใจแค่ ยี่สิบเก้า วินาทีเท่านั้นเองที่ตอบนะคะตกลงที่จะไปสัมภาษณ์เศรษฐี ห้าร้อย คนนะคะ ที่ประเทศอเมริกานะคะว่าเขาคิดอย่างไรหลังจากนั้นนะคะก็ แอนดรูแอนดรูคาร์เนกี้หลังจากนั้นแอนดรูคาร์เนกี้ก็ให้สัมภาษณ์ปิดท้ายนะคะว่าเเขาเนี่ย มีแนวคิดอย่างไรหลังจากที่นโปเลียนฮิลได้ไปสัมภาษณ์เศรษฐีทั่วอเมริกาแล้วนะคะห้าร้อยกว่าท่านแล้วนะคะในขณะขณะนั้นนะคะแอนดรูคาร์เนกี้ก็มีความคิดเอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่านโปเลียนฮิลตัดสินใจช้านะคะก็ให้เวลาในการตัดสินใจหกสิบวินาทีถ้าเกิดว่านโปเลียนฮิลไม่รับข้อเสนอนี้เขาก็จะยกเลิกข้อเสนอทั้งหมดเลยแต่ตรงกันข้ามนะคะนโปเลียนฮิลตัดสินใจใช้เวลาแค่ยี่สิบเก้าวินาทีเท่านั้นเองในการตอบตกลงที่จะทำงานนี้นะคะเห็นไหมคะว่าความคิดของคนรวยนะคะอย่างแอนดรูคาร์เนกี้เนี่ยคือคนรวยคิดเร็วทำเร็วแล้วก็คิดจริงทำจริงนะคะนี่ก็เรียกว่าเราเปิดประเดิมนะคะจากหนังสือเล่มนี้พูดที่ไปที่มาให้กับทุกท่านนะคะได้รับทราบก่อนเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ที่ไปที่มาของหนังสือเล่มนี้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะวันนี้โค้ชลูกไก่ก็มาจั่วหัวสั้นๆเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราก็จะมาพูดนะคะแนวคิดของคนรวยทั้งหมดเลยที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้คิดแล้วรวยโดยนโปเลียนฮิลนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชลูกไก่ก็จั่วหัวไว้ก่อนแล้วก็กดติดตามโค้ชลูกไก่เอาไว้นะคะเราจะมาดูกันว่าเศรษฐีแต่ละคนนะคะเขาคิดอย่างไรนะคะเขาถึงได้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะหมื่นล้านแสนล้านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าคิดอย่างไรให้รวยกับโค้ชกุ้กไก่ เจอกันค่ะ